Later.
โอเคเอาแล้วครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคแล้วสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox ครับแบบ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคแล้วสำหรับคลิปวันนี้อยู่กับการ review ตัวละครในทุนนะซึ่งตัวละครผมเลือกมา review วันนี้ตัวละครที่ชื่อว่า Zenitsu ในทุนนะซึ่งก็เป็น Zenitsu ในเวอร์ชันของร่าง6ดาวนะส่วนวิธีการรีวิวเนี่ยผมก็ไว้ตอนต้นคลิปเลยนะว่ามันใช้ได้บ้างการ review ทุกคนนะโอเคว่าตัวของ Zenitsu ในร่างนี้นะเป็นตัวละครที่สามารถที่ใส่ orb ได้ด้วยนะคนนะ นี่ orb 5ดาวนี่ไป craft มาซะนี่เห็นไหมใช้ได้นะแล้วก็เพิ่ม damage ค่อนข้างเวอร์ด้วยนะ เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะ damage 900%แล้วก็มีการอัปเกรดอีก 2,500%นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าที่แน่คือมันโหดอะทุกคนนะ โอเค มาดูสเต็ปเริ่มต้นดีกว่าเนาะตัวของ Zenitsu เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีธาตุสายฟ้าทุกคนนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์มี special ability คือท่าไม้ตายแล้วก็มีการตีติด stun แล้วก็เป็นตัวตีพื้นนะส่วนเอฟเฟกต์ของตัวของ Zenitsu ก็เป็นแบบนี้เลยนะจากที่ทุกคนเห็นนะผมนี่คือผมปรับภาพ low ไง นี่ถ้าปรับภาพแบบเจ๋งๆหน่อยก็ นี่ แสบตาแน่นอน แต่ถ้าเราเอาเป็นแบบธรรมดาเนี่ยดีสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวละครตัวนี้ราคาวางอยู่ที่ 500เนาะ damage อยู่ที่ 1,860เนาะถือว่าน้อยนะ แต่ถ้าใส่ orb มันจะเพิ่มกว่านี้เยอะมากแล้วนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ตี 6 วิ แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 70 เมตรนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไว้เป็น leader หรือตัวอะไรเขาจะเพิ่ม attack boost อีก 15%แล้วก็วัดกันอีก 10%ด้วยนะ โอเคมาก่อนจะรับชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะก็ไปดูซีเอฟเฟกต์อร่อยเท่เลยครับผมไป
A few moments later.
มาโอเคเราได้ตัดเข้ามาในเกมตัวของ Zenitsu เป็นตัวละครที่ตีเป็นทรงกรวยนะ โอเค เราทำการ เดี๋ยว แป๊บนึงปิด เอาสักประมาณ10,000ก่อนแล้วกันนะเอ้ย สัก160,000ไปเลย ไป ตัวของ Zenitsu เป็นตัวโอเคจะพุ่งตีแบบนี้เลยใช่ไหม แต่ stun เร็วมากนะ พุ่งไปตีนะผมนะมาต่อไปขั้นแรกนะจะเพิ่ม damage จาก 2,100 2,140 เป็น 3,300 นะ ราคา 1,500 ปาบก็ให้ โอเคแต่ว่าเจ๋งมาก ปาบโหสุดยอดมากต่อไปขั้นที่2เราจะเพิ่ม damage จาก 3,300 เป็น 5,230 แล้วก็ระยะการโจมตีจาก 70 เป็น 90 เมตรนะแล้วก็การโจมตีเป็นแบบไฮบริดด้วยก็คือการตีแอร์นะราคา 3,000 บาทปาบกดเลย อันนี้โอ้นี่ไงกระโดดขึ้นไปสูงแล้วก็ตีนะผมนะ เออใช้ได้ใช้ได้ โอเคเจ๋งมาต่อไปขั้นที่4เอ้ขั้นที่3เราจะเพิ่ม damage จาก 5,230 เป็น 8,450 เนาะในราคา 5,000 ปาบเข้าให้ เนี่ยตีเหมือนเดิมนะผมนะ มาต่อไปขั้นที่4นะจะเพิ่ม damage จาก 8,410 เป็น 9,100 แล้วก็แรงโจมตีเนี่ยจาก 90 เป็นเพิ่มเป็น 100 เมตรนะ120 เมตร แล้วก็ speed attack เนี่ยจาก 6 วิจะเหลือ 4 วินะจะเป็นการแบบ buff ให้มันตีเร็วขึ้นนะแล้วก็มีการโจมตีแบบใหม่ด้วยนะแล้วก็เหมือนจะมี ulti เปล่าวะไม่ชัวร์นะราคา 7,500 นะผม ป่าค่อยเรื่อยนี่ไง แถมตีสวยด้วยอ่ะเรากดเลยบาบอันนี้เราจะทำให้มันตีติด stun นานขึ้นหรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะ เรากดไปด้วยแถมมันน่าจะใช้ได้รัวๆด้วยทุกคนนะ ถือว่าดีนะเห็นไหมตีนานอะ stun นานเลยนะ มาต่อไปขั้นที่5น่าจะเพิ่ม damage จาก 9,100 เป็น 11,200 11,500ผมได้ในราคา 10,000 บาทแม่อาสลินรัวเลยผมนะโอเค ถือว่าดีนะ stun นานจัดตะกี้นี้มาต่อไปขั้นที่ 6 เนาะจะเพิ่ม damage จาก 12,500 เป็น 16,800 นะราคา 12,500 โอเคนี่คือ up ขั้น max นะส่วน skill นี่ผมไม่แน่ใจว่า เราต้องใช้ทีละตัวหรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะหรือถ้ากดครั้งนึงปุ๊บเรากดตัวอื่นแล้วมันจะติดตาหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์นะแต่ที่นี่คือวางได้มากกว่า2ตัวนะผมนะ โอเคนี่คือร่างตีเต็มที่นะแบบไม่ใส่ orb นะทุกคนแต่ว่าถ้าใส่ orb มันก็จะโหดกว่านี้นะผมนะแต่ถ้าไม่ใส่ orb นี่มันก็ยังโหดเลยอะที่ดูดิ แล้วถ้าใส่ orb จะขนาดไหนนะเพิ่ม damage 900% 2,500% อย่างนี้นะ โอเค บาปนี่เราเอาจาก 16,800 นะระยะ 120 เมตร buff ไป damage เป็น 67,300 แล้วก็ระยะ 144 เมตรนะอันนี้คือผมยังไม่เอาใส่ orb แล้วก็ยังไม่ให้เวล 175 นะมันก็ยังตีได้เร็วขนาดนี้แล้วก็ตีก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันด้วยนะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า